ครับถ้าเป็นเสือที่บ้าอำนาจ มักจะเอาหมาไปด้วยครับ โดยที่เขาอาจจะลืมไปว่าหมาไม่สามารถคำรามได้ ในขณะเดียวกันที่เสือก็เห่าไม่เป็น และไม่ว่าจะเป็นเสือหรือหมาก็อึดสู้ควายไม่ได้ ผมกำลังคิดภาพหมาเวลาเห่าคนสัญจรไปมา มันจะเห่าอยู่นั่นน่ะ มันจะเห่าอยู่นั่นน่ะ ไม่รู้มันคิดว่ามันเป็นเสือหรืออะไร แต่เมื่อคนที่ถูกเห่าหยิบไม้ขึ้นมาเนี่ยมันจะรีบวิ่งหนีเลยแต่มันก็ยังเห่าอยู่เห่าอยู่เห่าอยู่ ต่างกับเสือ หากเสือคำรามแล้วคุณหยิบไม้ขึ้นมาจะทำร้ายมันเนี่ย มันจะจู่โจมคุณทันทีจนคุณไม่มีโอกาสได้หนีเลย เพราะมันไม่เห่าครับ แต่มัน take action ทันที ซึ่งต่างกับควายที่แม้คนไปตีไปฟาดมันขนาดไหนก็ช่าง มันก็จะอึดมันก็จะทนโดยไม่บ่นสักคำมันอาจจะบอกไม่รู้ไม่รู้ด้วยการส่ายหัว แต่ผลลัพธ์ของคนประเภทควาย ที่อดทนทำงาน และสุดท้ายก็คือผลงานที่คนไม่คาดคิดเช่นกัน โดยสรุปของคลิปนี้นะครับ เสือไม่เลียปากนาย ไม่ประจบและไม่ไถนา ควายไม่เฝ้าบ้าน ไม่ล่าเหยื่อและไม่ประจบ ส่วนหมาไม่ไถนาครับ ไม่ล่าเหยื่อ แต่ชอบเลียปากนายมากๆ เห็นไหมครับความสำคัญของทั้ง3 character นี้